Tetra SOD สารที่มาจากสิ่งมีชีวิตที่เล็กที่สุด ช่วยต้านความแก่ได้ทรงอานุภาพที่สุด แล้วเขาทำได้ยังไงไปชมกันครับ Tetra SOD เป็นสารสกัดจากสาหร่ายจุลินทรีย์ที่ชื่อว่า Tetra เซลมิชูวีแล้วเขามีต้นกำเนิดจากทะเลน้ำลึกเพื่อให้ได้พลังการต้านอนุมูลอิสระที่สูงสุดในโลก นักวิทยาศาสตร์จึงเอามาเพาะพันธุ์ในระบบปิดแบบเข้มงวด ควบคุมแสงครับควบคุมอุณหภูมิและการให้อาหารแบบทุกขั้นตอน ช่วงแรกไม่มีใครสนใจเขาเท่าไหร่ ชื่อเสียงก็ไม่ดังเพราะใครๆก็คิดว่าแค่สาหร่ายจิ๋วมันจะไปเปลี่ยนชีวิตและดูแลสุขภาพของมนุษย์ได้ยังไง จนวันหนึ่งมีทีมนักวิจัยชาวยุโรปแล้วก็ชาวญี่ปุ่นครับนำสาหร่ายตัวนี้ไปทดลองในห้องแลบแล้วพบว่าเซลล์ที่โดนทำร้ายจากแสงแดดก็ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น เซลล์ที่เคยเหี่ยวย่นครับกลับเต่งตึงแล้วก็สร้างคอลลาเจนได้มากขึ้น อาการของแผลหายเร็วขึ้น แล้วระบบคุ้มกันก็ดีมากขึ้น โอ้โห นี่มันสุดยอดไปเลย แล้วทีนี้แหละครับ ดังเป็นพลุแตกเลย Tetra SOD จึงขึ้นแท่นเป็นซูเปอร์ฮีโร่ครับเพราะเขาเก่งเรื่องการต้าน free radical หรืออนุมูลอิสระทำหน้าที่เป็นการ์ดป้องกันผิว แล้วกระจายไปดูแลเซลล์ทั่วร่างกาย ลดการอักเสบครับแล้วก็ปิดสวิตช์ซ่อมแซมเซลล์ได้อย่างอยู่หมัด แล้วในไทยตอนนี้ก็มีอาหารเสริมโซนอกของแบรนด์ วาย เอ อาหารเสริมนวัตกรรมสาย beauty พูดได้เลยนะครับว่าเป็น item ที่น็อกได้ทุกปัญหาผิว แล้วความเจ๋งก็คือเขาร่วมวิจัยกับคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโซนอกจึงปลอดภัยไร้สารตกค้างแต่บอกนะครับว่า Tetra SOD ไม่ใช่สารทั่วไปที่ใส่ให้มันดูดีบนฉลากแต่นี่คือ super antioxidant ระดับเวชศาสตร์แล้วถ้าคุณเลือกได้จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไหมครับ